ไอติมไหมคะ
ไอติมไหมครับ
ไอติมค่ะ
ไอติมไหมครับ
อ้าวคุณน้าเอาไอติมไหมคะสิบบาทเองค่ะ
ใช่ครับ
ปู่หนูเป็นคนทำเองเลยนะคะ
ปู่พวกแกทำเหรอ งั้นก็คงไม่สะอาดหรอกเนาะ คนแก่หูตาไม่ดีทำอ่ะ
แล้วพวกนารู้ได้ไงอะคะว่าปู่หนูทำไม่สะอาด พวกนายังไม่ได้ซื้อของหนูเลยนะคะ
แล้วใครเขาจะไปเชื่อแกอะกับอีแค่ไอติมสิบบาทเนี่ยอุ้ย ไปกันดีกว่าแป๊ก
ไอติมไหมคะ
ไอติม
ไอติม
ครับ ไอติมสิบบาทครับ
สิบบาทค่ะ
ไอติมไหมครับสิบบาทครับ
ไอติมไหมคะ สิบบาทเองค่ะ คุณพี่คะเอาไอติมไหมคะสิบบาทค่ะ
ไอติมไหมครับ สิบบาทครับ
ไอติมไหมคะ
ไอติมไหมครับ
ไอติมค่ะ
ไอติมครับ
เอ้าคุณน้าเอาไอติมไหมคะสิบบาทเองค่ะ
ใช่ครับ
ปู่หนูเป็นคนทำเองเลยนะคะ
ปู่พวกแกทำเหรอ งั้นก็คงไม่สะอาดหรอกเนาะ คนแก่หูตาไม่ดีทำอ่ะ
แล้วพวกนารู้ได้ไงอะคะว่าปู่หนูทำไม่สะอาด พวกนายังไม่ได้ซื้อของหนูเลยนะคะ
แล้วใครเขาจะไปเชื่อแกอะกับอีแค่ไอติมสิบบาทเนี่ยอุ้ย ไปกันดีกว่าแป๊ก
ไอติมไหมคะ
ไอติมไหมครับสิบบาทครับไอติมไหมครับ
สิบบาทค่ะ ไอติมค่ะ คอปเตอร์ไปช่วยจับข้างหน้าไว้ให้พี่หน่อยสิ ค่อยๆลงนะ โอเค เอาตรงนี้แหละ ไปคอปเตอร์เข้าบ้านกันดีกว่า ไป
โอ้ยทำไมมัน แดดร้อนจังวะเนี่ย โอ้ยเป็นไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ปูครับปูครับกลับมาแล้วครับ
ปูครับ ปู
ปู ปูครับเป็นอะไรไหมครับ
ให้หนูพาไปหาหมอไหมคะปู่
ปู่ไม่เป็นไรหรอกลูก ปู่เนี่ยจะเอาถังไปตักน้ำมาลดผัก ปู่ก็หน้ามืดเหมือนจะเป็นลมมาลูก ไม่เป็นไรหรอกลูกนะเดี๋ยวปู่พักแป๊บเดียวก็หายแล้วลูก นะ
จริงนะคะปู่ พวกหนูเป็นห่วงปู่นะคะ
อืม อืมขอบใจมากนะลูกนะที่เป็นห่วงปู่ ปู่ไม่เป็นอะไรหรอก นะ อืม
เออปู่คะวันนี้หนูไปขายไอติมมาหมดเกลี้ยงเลยค่ะปู่
เหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้
นี่ตังค่ะปู่
เออ เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สนุกดี ปู่คะพรุ่งนี้ทำให้อีกได้ไหมคะพวกหนูจะไปขายที่ตลาดอะค่ะ
อืม ได้สิลูก เดี๋ยวปู่ทำเพิ่มให้นะ ปู่จะทำให้อร่อยกว่าเดิม ให้เย็นๆฉ่ำๆลูกค้าก็จะได้ติดใจไงอีกเนาะลูกนะ
ได้ค่ะ
ไป เออ โอ้ย ถ้าปู่ไม่เจอหลานนะปู่ถ้าจะแย่นะตอนนี้โอ้ย
ไอติมไหมคะไอติมไอติมค่ะสิบบาทค่ะ
สิบบาทเองค่ะไอติม
ไอติมไหมครับสิบบาทเองครับ
เอ้า ขายไอติมเหรอหนู
ครับ
เออ ขายยังไงอ่ะ
ไม้ละสิบบาท
ครับ
งั้นลุงเอาสองแท่งนะ
ได้ครับ
คุณโฟน คุณโฟนกินไอติมแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ครับ อากาศร้อนๆก็น่ากินนี่ครับ
ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลยค่ะ ไอติมแค่สิบบาท ไม่สะอาดแล้วก็ไม่อร่อยด้วยนะคะ
พวกน้าสองคนรู้ได้ไงอะคะว่าไม่สะอาด พวกน้าสองคนยังไม่เคยซื้อไอติมหนูกินเลยนะคะ
โอ้ มองก็รู้แล้วว่ามันไม่สะอาดอ่ะ ไปทำงานกันเถอะแป๊ก
ขอตัวนะคะ
ครับ โอ้ย น่ากินจังเลย นี่ครับ ยี่สิบบาท
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สิบไอติมไหมคะสิบบาทครับ
หาเจอไหมแก ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ
ไม่เจอจริงเหรอแก
นี่แกทำหล่นแถวนี้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ดิ ก็ฉันน่ะหยิบมือถือออกจากกระเป๋า กระเป๋าตังค์ฉันก็น่าจะตกอยู่แถวเนี้ย โอ้ยทำไงดีอ่ะ แกเดี๋ยวแกช่วยฉันหาอีกแป๊บนึงนะ เผื่อมันตกอยู่อ่ะ
ลองอีกรอบก็ได้
สองคนนั้นก็หาอะไรกันเนี่ย
ตรงนู้นแกหายังอ่ะ
หาแล้ว
นี่สองคนหาอะไรกันอยู่เหรอครับ
อ้าวคุณโฟน พอดีแป้งทำกระเป๋าตังค์หายอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมช่วยหาแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณโฟนคะ ข้างบนไม่น่ามีหรอกค่ะ ไม่ได้ขึ้นไปเลย น่าจะอยู่แถวๆข้างล่างอะค่ะ
ครับ
มีคนเก็บไปแล้วหรือเปล่าแป้ง
อืม
โอ้ยแกทำไงดีอ่ะ
อืม อืม
ไม่เจอแล้วแหละแก
อืม
เออคุณ คุณกำลังหาอะไรกันเหรอครับ
พอดีฉันทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้แถวๆนี้ค่ะ
เออ นี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
พอดีพอดีหลานฉันทั้งสองคนเนี่ย เข้าไปเจอกระเป๋าเงินระหว่างเดินทางกลับบ้าน ก็เลยให้ฉันเนี่ยพามาเพื่อที่จะเอากระเป๋ามาคืนคุณ
น้องเป็นคนเก็บกระเป๋าตังค์ของน้าได้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องไม่โกรธน้าเหรอ ที่น้าพูดกับน้องแรงๆอ่ะ น้องถึงได้เอากระเป๋าตังค์มาคืนน้า
ไม่โกรธหรอกค่ะ ปู่หนูอ่ะเป็นคนสอนไว้ว่า ถ้าเราเจอของคนอื่นที่ไม่ใช่ของของเรา ให้เอาไปคืนเจ้าของค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอยากได้ของคนอื่นค่ะ
หลานของคุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ
ยังไงนะก็ขอบใจน้องมากๆเลยนะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเอาไอติมมาขายนะนะน้าจะเหมาหมดเลย
จริงเหรอคะ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปทำงานกันดีกว่าเราเจอกระเป๋าตังค์แล้ว
อืม เห็นไหมลูก เด็กดีนะ การทำดีเนี่ย ใครๆเห็นใครๆก็รัก ใครๆก็เอ็นดูนะลูกจำให้ด้วยนะ ไป ไปทำไอติมกันต่อดีกว่านะ
ครับ
ไปลูกไป
ไอติมไหมคะ
ไอติมไหมครับไอติมสิบบาทค่ะ
ไอติม สิบบาทค่ะ อ้าว คุณนะ เอาไอติมไหมคะสิบบาทเองค่ะ
ใช่ครับ
เอาต่อดิต่อไอติมไหมคะค่ะสิบบาทเองค่ะใช่ครับไอ้ตักปูปูทำเองเลยนะคะ
อะไร อ๋อ อ๋อปูหนู โอเค เอามา
พูดพูดพูดอ่ะเข็นมานิดนึงเข็นมานิดนึงสองคนนี้ลงขยับออกพอถอยถอยขึ้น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 ห้าสี่สามเดินลงมาพร้อมกันเลย
ไอติมไหมคะ ไอติมค่ะ
ค่ะไอติมไหมคะ
เดี๋ยว action ก่อน
เอา
เฮ้ย
ไปแล้วนะกล้อง speed and action
พวกน้าสองคนรู้ได้ไงคะว่าไม่สะอาด พวกน้า
พูดใหม่ and action พวกน้าสองคนพูดใหม่ and action
พวกน้าสองคนรู้ได้ไงคะว่ามันสกปรก พวกน้ายังไม่เคยซื้อไอติมของหนูกินเลยนะคะ
มันไม่สะอาดไม่สะอาดเขาพูดว่าไม่สะอาดเขาตอบไม่สะอาดกล้อง
อ๋อ
speed and action
น้องเป็นคนเจอกระเป๋าตังค์น้าเหรอ
อะไรติดคอเนี่ย
มองถึงกับนั่งเลย ทำไมอุปสรรคเยอะ
ตะเลพี่ตะเล
พอไม่เล่นหมดว่าไออะ ต้องให้เล่นเยอะ
คลิปโลที่เดิม
เข้าตรงนี้
เข้าไหน
เข้าที่แป้งเลย
อ่า
แป้ง
ๆค่ะ
ให้เอาไปคืนเจ้าของค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอยากได้ของคนอื่นค่ะ
เฮ้ย
ขนาดยืนยืนเฉยๆ
แค่ยืนเฉยๆนี่ยังมาเทคเลย เออ ตายแล้วแค่ยืนเฉยๆเนี่ย
เอาที่น้องพูดที่หนูพูดใหม่ทีเมื่อกี้
คอปเตอร์บอกอะไรวะ
ไม่ต้องต้องยืนเฉยๆนะบ๊อบใช่
อะไรวะ
นะ